ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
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 ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าเรานำอาหารให้คุณผู้ชมที่กินนะคะของรายการก้องซดวันนี้เป็นแบบมิชลินมากๆเลยเรียกว่าเก๋ไก๋มากเลย
ค่ะ ว้าว
คุณก๊อฟแก๊ปใครคะ
อลังการมากตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเชฟก๊อฟ Top Chef Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นนะคะเป็น Top Chef นะคะหนึ่งในสิบคนสุดท้ายเลย
ค่ะ ใช่
ซึ่งบอกก่อนความอร่อยนี่แน่นอนเลยเพราะคุณหนุ่มกิติกรเพนโลดเนี่ยเขา confirm ความอร่อยแน่นอน
อ่า
แน่นอนค่ะ
นะคะโอ้ยพูดสุดฤทธิ์เลยนะคะอาเชฟก็วันนี้เอาร้านร้านชื่อร้านอะไร
ร้านของเชฟชื่อร้าน Bangkok ยี่สิบแปด ค่ะ อยู่โรงแรมสินธรมิตรทาวน์กรุงเทพวินเนียร์คอลเลกชันค่ะ
อ่า
อ่า
โรงแรมสินธรมิตรทาวน์อยู่ตรงไหน
อยู่หลังสวนค่ะ ถ้าไปก็เลี้ยวมาซอยเส้นหลังสวนก็เจอเลยค่ะนี่เลยค่ะ
อ๋อนี่ไงเขียนอยู่เนี่ยสินธร
อืม
นี่เลยค่ะ
มิตรทาวน์บอกเลยว่าแล้วเปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดห้องอาหารเราเปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม แต่ร้านเขานี่โด่งดังเรื่องอาหารเมนูที่อยู่ตรงหน้าเรามากเลยพี่ก้อง
อ
เ
ใช่ค่ะ
อ่า
พราะว่าเป็นร้านอาหารไทยสไตล์เรโทรใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะ
อธิบายนิดนึงค่ะ มันสไตล์เรโทรแล้วรสชาติมันเป็นแนวไหน
ห้องอาหารไทยสไตล์เรโทรเนี่ยคือการตกแต่งสไตล์เรโทรแล้วก็มีความคือไปนั่งเนี่ยเราจะนึกถึงกรุงเทพในสมัยก่อน
ค่ะ
โอ
ซึ่ง
อืม
แบบมีการต้กแต่งให้รู้สึกแบบย้อนวันวานแล้วอาหารเราก็มีการผสมผสานคือรสชาติดั้งเดิม แล้วก็มีผสมผสานรูปลักษณ์แบบใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยด้วยค่ะ
โอ้ ร้านสวยนะเนี่ย
อ๋อ ก็คือคงรสชาติเลย
ร้านคุณเก๋นะเนี่ยเนี่ย
สวยด้วย
ร้านสวยมากๆเลยล่ะเอ๊ะแล้วทำไมเชฟเชฟก็ถึงมาชอบทำอาหารไทยอ่ะจริงๆบางคนบางคนก็ทำเชฟอาหารอิตาเลียนอาหารฝรั่งของคุณทำไมเป็นอาหารไทยคุณเชฟก๊อฟ
อ่า
จริงๆอะร้อยเรื่องราวเราเชฟมามาจากคุณแม่ชอบใช้ให้ทำกับข้าวตอนเด็กๆ เด็ดกะเพราเด็ดพริก
อืม
ซึ่งเราเป็นเด็กเราก็ไม่ชอบแต่ว่า
อืม
ด้วยเนื่องคุณแม่ทำกับข้าวอร่อย ก็จะทำอาหารไทยที่เป็นรสชาติดั้งเดิมทำพริกแกงเขาจะไม่ซื้อเขาจะ
อืม โขกเอง
โขกเอง
อืม
เราก็ได้เรียนรู้ตรงนั้นค่ะ
เออ
แล้วก็ซึมซับมาเรื่อย
อ่า โอ้โหแล้ววัตถุดิบนะคะเชฟเห็นบอกวัตถุดิบนี่ของดีมากเลยเลือกเองไหม
ๆค่ะ เลือกเองทุกอย่างอันนี้เราใช้ number one เลยที่เราเลือกเราเลือกจาก
สุดยอด
ชุมชน
ชุมอ๋อเลือกชุม
ค่ะ
ชุมชน
ชุมชนเหรอ
เราเราสนับสนุนชุมชนด้วยค่ะ
อืม
อืม
เราใช้วัตถุดิบผักอะไรอย่างเงี้ยเนื้อสัตว์หรือว่าปลาอะไรเราใช้จากชุมชนก่อน
คือดูอะไรที่ปลอดสาร ดูอะไรที่แบบว่าออร์แกนิกต่างๆ
ใช่ค่ะ ใช่ผักพื้นบ้าน
ให้เบอร์ ให้เบอร์ไว้ก่อนเลยเผื่อจองเผื่อจองไปกินหรือจะสั่งเป็นแบบ Delivery ก็ได้เอาเบอร์อะไรเชฟก่อนบอกเบอร์ก่อนเลย
ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หก แปด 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 ค่ะสามารถติดต่อและจองได้
ย้
ถ้าเกิดวันไหนอยากเข้าไปแล้วอยากเจอเชฟก๊อฟด้วยโทรแจ้งล่วงหน้าเลยค่ะ เชฟก๊อฟอยู่ดูแล
อ่
ำนะคะหรือไอ
นะคะ
า
จี ก็ได้นะคะ Bangkok เจ็ดสิบแปด บี เค เค
ใช่ค่ะ
อ่า
ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกที ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หก แปด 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 โทร Delivery ได้เลยเขาสั่งได้เลย
อ่
ค่ะ
หรือไปกินที่นั่นก็โทรจองได้เลยถูกไหมคะต้องจองพื้นที่ถูกไหมคะต้องจอง
า
ใช่ค่ะ
โต๊ะนะคะ
โอ้โห เพราะว่าคนเยอะมากเลยพี่ก้อง
มาดูเมนูอ่ะ
เมนูวันนี้น่ากินมาก
เมนูอะไรบ้าง
ค่ะ
เชฟค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรมาโชว์มั้งคะ
วันนี้เชฟนำเมนูเป็น signature ในห้องอาหาร แล้วก็เป็นโปรโมชั่น Best of the Best ที่เราจะขายในเดือน
อ่ะ
กุมภาพันธ์ถึงมีนาด้วยค่ะเริ่มจากเมนูแรกเลยค่ะ
อืมอ่า
อันนี้จะเป็นเมนูที่เป็น signature ที่ใครมาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องสั่ง
ต้องกิน
ต้องสั่งเลยค่ะ แล้วมาแบบร้อนๆเป็นหม้อไฟ
เต็ม
อ่ะ
ก็เป็นไข่ตุ๋นหมูสับทะเลหม้อไฟค่ะอันนี้จะมากับหมูหมูสับแล้วผัดสาม
ห้าละ น่ากินมาก อันนี้
ไหนคะไหน
เกลอ
คือน่ากิน
โรย
คะ
มาก
กุ้งโรยปลาหมึกแล้วก็กระเทียมเจียวนี่เรา
คุณจะชิมเลยเหรอ
ชิม
เจียวเองแบบกระเทียมแบบรสชาติแบบหอมแน่นอนค่ะ
ชิมเลยสิคะมึง
ฟูมากแล้วก็
ฟู
คุณดูไหมมีกุ้งนะคะแล้วก็มี
แบบว่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอขอขอโทษนะขอตักนมก่อนนะ
อ่า
คือจะเป็นรสชาติแบบว่า
อุ้ย หอมมาก
หอมไหม
หอมค่ะอันนี้
หอมมากคุณผู้ชมขาอันนี้อันนี้นี่สั่งดิลิเวอรี่น่าจะยากเนาะ
กลิ่นเลิศนะ
อันนี้ต้องมาทานที่ร้านเท่านั้นค่ะใช่ค่ะ
ต้องไปทานที่ร้านเนาะอันนี้น่าสนใจอันนี้ดีมาก อันนี้ดูแล้วน่าจะดีมาก เดี๋ยวขออนุญาตชิมให้ดูเลยนะคะคุณผู้ชม
ระวังร้อนนะครับเพิ่งทำเมื่อกี้เลย
จริงๆ อันนี้จะเป็นรสชาติที่แบบเราทานกับคุณแม่
อืม
ตอนเด็กๆอ่ะมันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นสไตล์ฝรั่งมาผส
very nice
<laughs>
มเลย จะเป็นไข่ตุ๋นแบบเหมือนเรา
อ่า
เลิศ
ทานกับคุณแม่ที่บ้านตอนเด็ก
ค่ะ
ๆ เลยเราย้อนวันวานกลับไป
อืม
คือไข่นี่เนื้อเนียนละเอียดเลยนะคะ
นุ
ลองเลยลอง่ดิ
แล้วก็รสชาติ
มๆ และข้างในก็มีหมูสับอยู่ข้างในด้วยค่ะ
ลองดิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะขอรับทานบ้าง นะคะ
very nice มาก
ร้อนๆเลยค่ะ
very nice มาก มัน so nice มากเชฟ
แล้วกุ้งนะเราเลือกคัดสรรมาอย่างดีเด้งฟูไม่มีแบบว่าตัวแห้งๆ
แสดงว่าเมนูนี้คือขายดีเลยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะ อันนี้มาต้องสั่ง
อันนี้คือมาทำ แสดงว่าถ้าเกิดไปที่ร้านก็คือจะสั่งแบบนี้เลยแล้วก็ทานกันเป็นแบบครอบครัว
ใช่ ใช่ค่ะ
เมเท่าไหร่เออ
หม้อนี่กี่บาท
หม้อนี้รู้สึกน่าจะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ หม้อนี้ก็คือตามราคาที่ร้านตอนนี้คือ
ตามราคา
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบ
อืมไม่
ก็คือเป็น
บาทค่ะ
แพง
ไข่ตุ๋นทะเลหมูสับหม้อไฟ ห้าร้อยเก้าสิบ
ร้อน
บาท ถือว่าแน่นมากเครื่องแน่น
ร้อนร้อน
แน่นค่ะมีเครื่องมีแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกค่ะ
รอดรอด
ร้อนร้อนร้อน
อืม
นี่ หมูสับรสมาก
รสชาติเลิศมาก
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติเลิศมากรสชาติอร่อยมาก
ก็จะมีความแบบหมูสับนุ่มๆอยู่ข้างในหม้อ แล้วก็มีที่
ค่ะ
on top ข้างบนด้วยค่ะ
ค่ะ
กระเทียมเจียวเก๋มาก อ่ะ
ก็คือกินกันแบบสดๆ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมคะเชฟ
ตอนนี้เราเรามีโปรโมชั่น
เดือนนี้
Best of the Best ค่ะที่กำลังจะเริ่มก็จะมีโปรโมชั่นเป็นอาหารที่เราเลือกจากปี
ค่ะคือ
สองพันยี่สิบสาม ที่ขายดีที่สุดใน
อ่ะ
ในปี สองพันยี่สิบสาม เลือกเข้ามาขายเป็นโปรโมชั่นค่ะ
อืม เป็นเซตเลย
นี่นี่สามคำสามคำ
สามคำ
อืมร้อนมาก
แน่น ๆ เลยค่ะ
อร่อยอ่ะแล้วก็ต่อครับเชฟ
แล้วก็เมนูต่อไปก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้ง
ไม่โปรโมชั่นเมื่อกี้รวบรวม
โปรโมชั่นรวบรวม สองพันยี่สิบสาม ก็จะมี Best of the Best ก็จะมีเป็นต้มส้มปลาเก๋า แล้วก็ลิ้นวัว
โอ
อ่า
ทอดแดด้เดียว ถ้าสายเนื้อต้องมาค่ะ แนะนำว่านุ่มเด้งกำลังดีแน่นอนแล้วก็
พี่ก้องอยากชิมอ่ะ
อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
กุ้ง
อ่า
อันนี้ลูกชิ้นกุ้งค่ะ
เดี๋ยวมากินช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูว่าลูกชิ้นกุ้งเนี่ย
ใช่
มันจะเด็ดแค่ไหนบอกคุณผู้ชมดูนี่
ธรรมดาที่อื่นจะชุบแป้งอ่ะ
นี่นี่ดูนี่ดูเท่าหน้านี่ฮะนี่
นี่แบบเด็ดๆเลยเออใหญ่มาก นี่
เดี๋ยวช่วงหน้ามากินว่าอร่อยแค่ไหน ช่วงหน้าสักครู่เดียว
โอ้โห ใหญ่ ใหญ่พอๆกับหน้าพี่ก้องเลยเนาะอืม
ใหญ่แน่นอนเด้ง
ก้องซด
พชร์มู
นี่ โอ้โห
โอ้โห
เชฟก๊อฟจากท็อปเชฟ
ค่ะ
นี่ค่ะ ลูกชิ้นกุ้งคุณดู
ใช่
ลูกเนี่ยนะ ใหญ่ปากอ้า
ใหญ่มากค่ะ
ไม่หมด
ใหญ่มาก
ไม่หมด
อ่ะจิ้มไม่ดูนะคะไม่สกปรกเลยไม่ถูกนะ
อ่า อันนี้เชฟกอล์ฟค่ะทำไมถึงแบบว่าดีไซน์ออกมาเป็นก้อนใหญ่ขนาดนี้คะ
เพราะว่าเราอยากให้แบบกัดเข้าไปแบบกุ้งเนี่ยคือกัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำมันหมูเราใส่นะคะ
อื ม
แต่ว่าใส่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ของอันนี้จริงๆเราใช้กุ้งแบบสดๆมาตบเลย
คุณ คุณ โอ้ my dear my
อร่อยไหม
แล้ว
god oh my god
อาเชฟบอกเลย
เชฟมีน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยเป็นสูตรพิเศษของทางห้องอาหารแล้วก็เป็นน้ำจิ้มมันกุ้งด้วยค่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวชิมบ้าง
ถ้าทานแบบ
รสชาติไม่เหมือนคนอื่นเลยน้ำจิ้มบ๊วย
ใช่ค่ะ
มันรสชาติมันมันมีอมเปรี้ยวอมหวานมันเก๋ไม่ใช่เหมือนน้ำจิ้มซื้อตามตลาดเป็นขวดไม่ได้
ใช่ค่ะ เราเราไม่ซื้อตามตลาดเราทำเองหมดเลยค่ะ
อันนี้น่ากิน
อ่า
แล้ว
มาก
อันเนี้ยต้องทานสลับกับตัวน้ำจิ้มมันกุ้งด้วยค่ะเขาจะมีสองรสมีความเปรี้ยวหอมของน้ำจิ้มบ๊วย
อ่า
แล้วก็มีความแบบสมรสของตัวสามเกลอผัดกับมันกุ้งค่ะ
โอ้คุณมัน มัน นี่เหรออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็น
มันใหญ่มาก
อันนี้จะมีความหอมความแบบมีความเค็มมีความมัน
เป็นลูกเล่นของรสชาติด้วยเนาะเชฟเนาะโอ้
จานนี้เท่าไหร่
น่ากินมาก
จานนี้ลูกชิ้นกุ้งนะคะสามร้อยแปดสิบบาทค่ะ
อ่า
ถูกมาก
อ่าถูกค่ะ อันนี้เราใช้กุ้งสดๆมาตบเลยค่ะพี่
เพราะว่ากุ้งเน้นๆเลยอ่ะ
เอออ่ะอันต่อไป
ก้อง อันนี้เป็น
โทษนะยังแดะยังกินไม่ได้อีกเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลย ยังหั่นอยู่ อันนี้เราไปอะไรคะเนี่ย
อันนี้ ดอกขจรผัดแหนมค่ะ นี่ถ้าสายแบบชอบเปรี้ยวๆมีความหอมของตัวดอกขจร
ค่ะ
แล้วเพิ่มด้วยลูกแหนมทอดข้างบนนะคะ
อืม
จานนี้เลยอันนี้ใครมาต้องสั่ง
น่า
อันนี้
อืม
กินมาก
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ดอกกระจรรู้สองร้อยเก้าสิบเองอ่ะ
ใช่สองร้อยเก้าสิบถูกมากค่ะ
เราได้แบบจากเมนูที่ดีแล้วก็วัตถุดิบที่ดีนะคะ
ถูก
รสชาติที่ดีด้วยนะอุยพี่ก้องอร่อยไหม
อร่อยจริง
เปรี้ยวมีความหอมแล้วก็เราผัดคั่วได้กลิ่นกระทะด้วยค่ะ
ความแห้งของเส้นลูกชิ้นกำลังดีมาก
อืม
คือไม่ได้แฉะ
อืม
แล้วความกลิ่นนะของมันพวกเรามันเมลอยู่ในคอเลย
หูตายแล้ว
อืมอ่ะ
แล้ว
มันละมุนเลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวดอกขจรเนี่ยเราเราเราให้เกษตรกร
อืม
ช่วยปลูกให้เราโดยเฉพาะไม่ได้หาง่ายๆนะ
โอ้โห
อืม
คะ ในใน season ทุก season เนี่ยเรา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 
แล้วอันนี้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 
ให้ partner เราหาให้ค่ะ
อันนี้ล่ะ
เมนูต่อไปแล้วครับเชฟ
อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำทอดน้ำปลาซอสมันกุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นแบบกุ้งแม่น้ำแบบไซส์แบบหกตัวโลทอดแล้วก็กุ้ง
ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ฉ่ำๆ แล้วโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเองหอมๆกรอบๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะเผื่อ
อ่า
ดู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 ทั้งตัวกันนะทั้งตัว
ไว้ตัดเลี่ยนตัดอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ทั้งตัวใหญ่มากนะคะ
กุ้งแม่น้ำทอดซอสน้ำปลามันกุ้ง
เดี๋ยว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  ไม่พี่ไม่อยากกินหมดเพราะเดี๋ยวต้องให้ลูกน้องแบ่งให้กินบ้างไงเราอยากเขาลองชิมไงเราเป็นคนดี
อืม
เมเมนูนี้จะอยู่ในโปรโมชั่น
ไง
Best of the Best ค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่มาก
ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เลือกมาหกตัวโลนี่ตัวใหญ่มากเลยนะเชฟนะ
ค่ะตัวใหญ่ค่ะ
เนาะอร่อยไหมพี่ก้อง เนื้อเด้ง
Nice
<laughs> เชฟอาจจะถามนิดนึง อันนี้คือเป็นการ create ของเชฟหมดเลยนำแบบว่าเมนูดั้งเดิมของคนไทยนี่มาปรับให้เข้ากับรสชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์ให้เหมาะกับสมัยใหม่เลย
ถามเยอะไปเมนูไม่จบเลยมึง
ใช่
อ่ามาต่อ
อ่ะต่อไปมีอะไร
อันนี้เป็นต้มส้มปลาเก๋าค่ะ
<laughs> อยากกินบ้าง
อันนี้รสชาติแบบมีความหอมกะปิพริกไทย
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะขาม อันนี้ทานกับปลาเก๋าเพราะเชฟอยากได้ texture ความปลาเก๋ามีความเด้งๆ
เดี๋ยวจิ้มน้ำก่อนว่า
มีความนุ่มๆ
อืม
รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวความหอมของมะขาม แล้วมีกลิ่นมะนาว
ดีจริงๆ
ค่ะ
กลิ่นนะมันทุกอย่างมันกลมกันหมดแล้วมันก็รู้สึกว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแบบมะขามหรือมีอะไรมันกะปิก็มีด้วย
ค่ะมีด้วยค่ะ
อ่า
มันไม่ได้แรงเกินไปมันกำลังพอดีมากๆกะปิคุณดีมากเลยนะไม่เค็ม
อืม
กะปินี้เราใช้จากคลองโคลนเลยค่ะแล้วก็มาย่างให้หอมแล้วก็เราก็มาทำตัวเพจน้ำน้ำ
โอ้ดีมาก อันนี้อันต่อไปคืออันนี้ลิ้นวัว
ใช่ค่ะอันนี้แนะนำเลยว่าถ้าสายเนื้อต้องมาค่ะอันนี้เรา
อืม
ลิ้นงัวแดดเดียว
ลิ้นวัวนะคะจิ้มกับแจ่ว
เราทิมมิ่งจนแบบแล้วก็หมักส่วนผสมจิ้มเหมือนน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วเราจะไม่ได้มีรสชาติน้ำมะขามนี้จะเป็นจิ้มแจ่วแบบ
อ่า ก็แค่ไม่กินเนื้อเหรอลูก
บ้านๆ
ไม่กินเลยค่ะโอ้โหอันนี้
นี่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 ดูลิ้น
อ่า
คือน่ากินมากนะแต่คนชอบวัวต้องชอบ
วัวเขานะคุณทอดกำลังสวยมากๆเลยอ่ะ
อาซีม
จะมีความหอมความเปรี้ยวกำลังดีมีความเค็ม
อร่อยไหมพี่ก้อง แล้วเมนูต่อไปล่ะคะทางด้านหน้าเลย
ค่ะ เมนูต่อไปด้านหน้าอันนี้ก็คือเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
โอ้ยนี่น่ากินมากพี่ก้องอ่ะหมูสามชั้นทอดปลาความพิเศษเป็นไงบ้างคะเชฟ
มีความแบบถ้าถ้าทานที่ร้านก็มีความกรอบความตึงความแบบเค็มกำลังดีค่ะทานกับน้ำจิ้ม
มือบังมือบัง
อ่า
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มก็เป็นสูตรเด็ดของทาง
ทางร้าน
ทางร้านอันนี้ของเราจะไม่ได้ออกเปรี้ยวเปรี้ยวมากแบบไม่ได้ใส่ส้มมะขามค่ะอันนี้จะเป็น
ร้านเลย อ่า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาเราจะอยู่ที่ราคา สองร้อยหกสิบบาทค่ะ
อร่อยมาก อืมไม่แพงเลยนะ หมูแบบอย่างดีเลยอะอร่อยมาก
อร่อย ไม่ไม่แข็งด้วย
ไม่เหนียวด้วยอืม
ไม่แข็งค่ะไม่แข็ง
อันนี้ฮะ
อันนี้จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงพริกสดค่ะ
อืม อันนี้
ความ
อันนี้
เท่าไหร่
น่าสนใจเมนูนี้
แกงเหลืองปลากระพงความน่าสนใจในเมนูนี้เราคือเราใส่หน่อไม้ดองแล้วก็จะมีสับปะรดด้วยนะคะมันก็จะดูดน้ำแกงแล้วก็มีความเปรี้ยวความหอมของสับปะรดเพิ่มเข้าไปค่ะ
อ่า พอกินก็จะฉ่ำๆในปากเนาะจะมีน้ำออกมา
ใช่ค่ะอันนี้จะรสจัดนิดนึงถ้าเป็นไปได้มีไข่เจียว
กินกับข้าว
ราด on top ทานกับข้าวนี่ก็คือจะเป็นเมนูที่แบบสมรสมากทุกคนมาถ้าแบบชอบอาหารไทยคือต้องสั่ง
อ่า
คือเผ็ดคือเผ็ดเปรี้ยวคือเปรี้ยวแบบรสชาติมันจัดจริงๆค่ะอันนี้
อืม
ก็คือแบบว่าเป็นรสชาติไทยๆเลยแหละไปกินกันทั้งครอบครัวก็เจริญอาหารเลย
ไทยเลยค่ะแต่ว่า ถ้ามาแล้วไม่กินเผ็ดต้องแจ้งเชฟนะคะเพราะว่าเชฟทำรสไทย taste อ่า
อ่า
อืม
ต่อไปคุณก๊อฟครับของหวานเอาเลย
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ create มากค่ะเรื่องขนมหวานนะครับคืออะไรคะที่อยู่ตรงหน้า
อันนี้จะเป็นส้มฉุนหิมะค่ะหรือเป็นส้มฉุนกานิต้าเราก็จะทำตัวเป็นแบบเป็น flavor ของน้ำส้มฉุนแต่ว่าทำเป็นเกล็ดกานิต้าแล้วทานกับผลไม้ก็จะมีส้มมีลิ้นจี่แล้วก็
อืม อืม
on top ด้วยหอมเจียวแล้วก็น้ำมันหอมเจียวแล้วก็มีขิง
โอ้โหดูสิคะน่าทานมาก
อ่า เป็นเมนูที่เพิ่มความสดชื่นเหมือนแบบเวลาเราทานอะไรหนักๆแล้วเราก็มาล้างล้างล้าง
เห็นไหมเห็นไหมคะเออน่าทานมากแล้วอีกเมนูหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูที่เชฟไปแข่งรายการ แต่พูดได้ไหม Top Chef ค่ะ
บอกพูดเลยพูดเลย
Top Chef Thailand ค่ะแล้วได้ที่หนึ่งใน
ไฮโซมาก
อี พี นี้ก็คือเราก็เลยนำเมนูนี้มา
เลิศ
create ให้แบบ เอฟ ซีได้ทานกันแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเป็นเมนู
อะไรฮะอะไรอะไรอะไร
signature ที่อร่อยเราก็เลยดึงกลับมาขายในโปรโมชั่น Best of the Best
ชื่อเมนูอะไรคะเชฟ
ไอศครีมปลากระพงค่ะแล้วก็
มีคาราเมลน้ำตาลโตนดด้วย
คาราเมลน้ำตาลโตนดค่ะเราเลือกใช้น้ำตาลโตนดเพราะมีความหอมความแบบเข้มข้นตัดรส
อืม โอ้โห
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ถ้าสนใจติดต่อ เชิญมาที่ห้องอาหาร Bangkok เจ็ดสิบแปด นะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หก แปด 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 ค่ะ
หรือว่าเฟซบุ๊กนะคะ
สามารถจองได้เลยค่ะหรือ
ที่สินธรมิตรทาวน์ได้เลย Hotel Bangkok ก็ตามนี้เลยด้านล่างเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โรงแรมตรงไหนฮะสารทอง
โรงแรมอยู่หลังสวนค่ะ
อ่า
หลังสวน
อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็เมนูที่เชฟบอกนะคะจะมีเมนูที่ขึ้นชื่อเลยของปีที่แล้วนะคะจะมาเริ่มนะคะเป็นโปรโมชั่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กับมีนา
ค่ะ ค่ะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
นี้
ใช่ค่ะ
บอกเบอร์
บอกเบอร์อีกรอบหนึ่งค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หก แปด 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 ค่ะ
ค่ะ
ใครสนใจติดต่อจองได้เลยค่ะ เสาร์อาทิตย์รบกวนจองมาได้เลยค่ะ ค่อนข้างแน่น แล้วก็เชฟอยากให้ทุกคนมาที่ห้องอาหาร Bangkok เจ็ดสิบแปดนะคะ
จอยกันเนาะในร้านเนาะมากันเป็นครอบครัว
แล้วก็อาหารไทยเรารสชาติมั่นใจได้เลยว่าถ้าเราอยากทานอาหารไทยรสชาติดั้งเดิมในโรงแรมอร่อยแน่นอนค่ะ
Bangkok เจ็ดสิบแปด ต้องมาที่นี่เลยมากัน
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้งครอบครัวรสชาติอาหารไทยสไตล์เรโทรเมนูอาหารไทยดั้งเดิมวัตถุดิบนะคะจากท้องถิ่นเลยโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟก๊อฟ
ค่ะ
Top Chef
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งในสิบนะคะ Top Chef Thailand ปี สองพันยี่สิบสามด้วยค่ะขอบคุณค่ะอร่อยไหมพี่ก้าง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูเลิศ
อร่อย ค่ะต้องไป
โดยเฉพาะนะคะลิ้นวัวทอดใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
Oh my god my dear
<laughs> หนูชอบลูกชิ้นกุ้งมากลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากอย่าลืมไปนะคะไปหาเชฟก๊อฟได้เลย
เออ